ถ้าคุณคิดแบบนี้ไม่เป็นนะครับคุณไม่มีวันประสบความสำเร็จใดๆเลยนั่นคือคิดสืบสาวหาเหตุและปัจจัยนะครับเป็นวิธีคิดที่ต้องสัมพันธ์เชื่อมโยงนะครับการคิดสืบสาวหาเหตุปัจจัยนั้นจะทำให้คุณมีวิธีคิดแบบผู้ใหญ่แล้วมีเหตุมีผลแล้วแก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืนด้วยนะครับเช่น คนที่ดื่มสุราเนี่ย โอกาสเมื่อดื่มสุราก็เป็นเหตุแห่งการเกิดอุบัติเหตุไงครับดื่ม สุรายาเสพติดก็เป็นเหตุแห่งการสูญเสียทรัพย์สินและเงินทองเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้ว่าอะไรเป็นเหตุอะไรเป็นผลนะครับอ้วนเป็นผลเหตุคือไม่ออกกำลังกายและรับประทานอาหารเยอะแยะเป็นต้นนะครับนั่นคือรู้ว่า ไม่ออกกำลังกายเป็นเหตุอ้วนเป็นผลเห็นไหมครับชีวิตคนเราเนี่ยไม่มีอะไรที่ไร้เหตุและไร้ผลนะครับ การทำงานและชีวิตต่างๆเนี่ยต้องมีเหตุและมีผลแต่ว่าเหตุผลและการคิดแบบสืบสาวหาเหตุปัจจัยในครั้งนี้เนี่ยผมอยากจะบอกเป็นสองประเด็นครับคือ เหตุผลคิดหาเหตุผลทางโลก ถ้านักวิจัยเนี่ยมักจะกำหนดตัวแปรต้นตัวแปรตามคนที่เคยทำวิจัยมาจะรู้นะครับตัวแปรต้นก็คือเหตุตัวแปรตามก็คือผลและในความเป็นจริงตัวแปรตามนั้นก็กลายไปเป็นเหตุของตัวแปรอื่นๆอีกสัมพันธ์เชื่อมโยงกันไปไม่มีที่จบสิ้นเพราะฉะนั้นสรรพสิ่งและสรรพศาสตร์ทั้งหลายเนี่ยเชื่อมโยงกันไปหมดเลย ผมเองเรียนมาหลายสาขาเพราะฉะนั้นเนี่ยการมองหนึ่งปัญหาและสถานการณ์เนี่ยจะมองผ่านกรอบวิทยาการแขนงต่างๆเข้าไปได้เยอะแยะไปหมดเลยสิ่งที่เรามักจะพบในสังคมก็คือว่านักวิชาชีพและวิชาการหลายคนเรียนตรีโทเอกสาขาเดียวกันและมักจะมองแต่ในกรอบนั้นแก้ปัญหาและนึกว่าวิทยาการและวิชาชีพของตัวเองเป็นสรณะที่จะแก้ปัญหาทั้งหมดซึ่งไม่จริงครับเพราะทุกอย่างสัมพันธ์เชื่อมโยงและเป็นองค์รวมกันหมดเลยต้องมองเห็นเหตุและมองเห็นผลนี่คือความสำเร็จทางโลกนะครับต้องรู้เหตุรู้ผลรู้ว่าอะไรเป็นเหตุอะไรเป็นผลผลนั้นไปเป็นเหตุของอะไรอีกเนี่ยเราจะเห็นความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันนะครับต่อมาเหตุผลทางธรรมครับเหตุผลในทางธรรมนี้เนี่ยสำคัญมากที่จะทำให้คนเราเนี่ยมีจิตใจที่สงบสุขร่มเย็นครับเพราะว่าวิธีคิดแบบสืบสาวหาเหตุปัจจัยนี้บางทีเราก็เรียกว่าคิดแบบอิทัปปัจจยตาเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีสิ่งนี้ย่อมมีไปส่งผลให้สิ่งนี้มีอีกเช่นอวิชชาความไม่รู้ความเห็นผิดก็ทำให้เกิดการปรุงแต่งคือสังขารความเห็นผิดทำให้เกิดการปรุงแต่งสังขารปรุงแต่งอะไรหรอครับเห็นก็บอกว่าเห็นนั่นเห็นนี่ปรุงแต่งเห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นกลุ่มเป็นก้อนขึ้นมาเห็นเพื่อนคนนั้นตั้งชื่อนั้นชื่อนี้ก็เป็นกลุ่มเป็นก้อนเห็นต้นไม้ใบหญ้าก็เป็นกลุ่มเป็นก้อนเห็นทุกอย่างเป็นกลุ่มก้อนในความเป็นจริงมันเป็นอนัตตา แต่เกิดจากการปรุงแต่งเมื่อตาเห็นก็มองว่าเห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้สวยไม่สวยงามไม่งามหูได้ยินก็ตีความปรุงแต่งว่าเพราะไม่เพราะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีอวิชชาจึงนำมาสู่การสังขารคือปรุงแต่งสังขารทำให้เกิดวิญญาณคือทำให้เกิดจิตแล้วก็ทำให้เกิดสิ่งต่อเนื่องอีกเยอะแยะเป็นวงจรของความทุกข์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการคิดวิธีนี้เนี่ยเป็นการคิดบวกอย่างผู้ใหญ่นะครับเป็นการคิดบวกอย่างสมเหตุผลที่สุดเลยเหตุผลทางโลกก็คือรู้ว่าอะไรเป็นเหตุทำให้เกิดปัญหานี้ แก้ไขที่สาเหตุนะครับอะไรเป็นเหตุทำให้ชีวิตมันระทุมตรมใจก็แก้ปัญหาทางโลกด้วยเหตุผลอะไรเป็นเหตุที่ทำให้ชีวิตเนี่ยเป็นทุกข์นะครับผมเคยตอบคำถามในเวทีการไปอบรมผู้สูงอายุคนหนึ่งยกมือถามบอกว่าอาจารย์ Wuttipong คะ คุณยายอยากจะถามว่าคุณยายจะทำยังไงให้หายปวดเอวอย่างถาวรผมก็ตอบคุณยายไปว่าคุณยายก็ต้องไม่มีเอวสิครับถึงจะไม่ปวดเอวถูกไหมครับเป็นการตอบในลักษณะทางธรรมครับนั่นหมายความว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่แล้วมันดับไปถ้าเราไม่มีการเกิดเนี่ย คุณคิดว่าเราจะเจอแฟนไหมถ้าเราไม่มีการเกิดคุณไม่มีโอกาสป่วยด้วยโรคใดๆทั้งสิ้นเพราะมันไร้การเกิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพระพุทธองค์จึงตรัสรู้แล้วก็ตรัสหลังตรัสรู้ว่าเรารู้ว่าการเกิดเป็นต้นกำเนิดแห่งทุกข์เราจะอยู่ในครรภ์มารดาเป็นชาติสุดท้ายและหนอแล้วเราจะไม่เกิดอีกเพราะรู้ว่าการเกิดเป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งมวลเป็นอิทัปปัจจยตาหากเข้าใจเช่นนี้แล้วเราจะดับทุกข์ในทางธรรมได้และจิตจะสงบร่มเย็นนะครับเพราะฉะนั้นนี้คือวิธีคิดบวกอีกวิธีหนึ่งที่เป็นวิธีคิดแบบผู้ใหญ่มากเลยที่ต้องมีเหตุมีผลแล้วใช้สติปัญญาใคร่ครวญอย่างรอบคอบและละเอียดแยบยลครับหากคุณชอบคลิปนี้โปรดกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเผยแพร่เป็นธรรมทานทั้งเหล่ามนุษย์และเทวดาด้วยนะครับขอบพระคุณครับ